สวัสดีครับนี่คือซีรีส์ Blox Fruits 24 ชั่วโมง EP ที่ 16 แล้ว ใน EP นี้เนี่ยเราจะมาเพิ่มเลเวลแล้วก็ทำผลแมกมาตื่นนะ แล้วก็มาเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเองด้วย ขอโทษที่ห่างหายกันไปนานนะพอดีผมมีธุระนะผมไม่ค่อยวางลงคลิปสักเท่าไหร่ นั่นแหละ ประมาณนั้นเลย วันนี้ผมจะมาเอาเพื่อนเล่นด้วยนะครับ เอามาช่วยฟาร์มแล้วก็ช่วยลงดันเพราะว่า ตัวผมคนเดียวเนี่ยมันไม่ได้หรอกผมมันกากกระจอก ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องไปฟาร์มเลเวลก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้เรายังกระโปกหมาอยู่ โอเคแล้วในตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเกาะที่เราต้องฟาร์มแล้วซึ่งผมเกลียดเกาะนี้มาก เพราะว่ามันฟาร์มยากมอนก็ฟันผมจะตายห่าอยู่แล้ว แล้วผมต้องมาทนฟาร์มแต่ไม่เป็นไร EP นี้ผมมีเพื่อน ผมฟาร์มง่ายแน่นอนโอเค quest แรกของในวันนี้ก็ได้เสร็จลงไปซึ่งมันก็ยากอยู่แหละนะ มันไม่ได้ง่ายมากหรอก โอเคเรามาต่อ quest 2กันเลย ผมจะฟาร์มอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าผมจะรับ quest ต่อไปได้ ซึ่ง quest ต่อไปนะมันใช้เลเวล 1050 และผมก็ต้องฟาร์มยาวๆ และในที่สุดเพื่อนของผมก็ได้เดินทางมาถึงสักที และผมก็ได้ add ไลน์กันแล้วก็วางแผนที่จะฟาร์มเวลว่าจะฟาร์มจุดไหนก่อนดี ตีมอนยังไง แล้วเพื่อนผมก็ได้แปลงร่างเป็นพระยักษ์แล้วก็ช่วยผมฟาร์ม เพราะว่าการฟาร์มกับเพื่อนเนี่ยมันง่ายสุดๆไปเลยแหละ เพราะว่าเราไม่ต้องมาตีมอนเองเรารับใช้เพื่อน เพื่อนต้องโดนเราสั่งอย่างเดียวนั่นแหละ เราสบาย easy มาก ซึ่งเสร็จ quest ภายในแป๊บเดียวนั่นแหละโคตรง่ายเลย และในตอนนี้ผมก็ได้เสร็จไปอีก quest ซึ่งเลเวลผมเพิ่มมาถึง 1027 แล้ว แล้วก็มีตัง 215,828 ผมก็จะทำการฟาร์มอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแหละ ถ้าสำหรับใครเบื่อก็ขอโทษด้วยนะ พอดี EP นี้ผมตั้งใจจะมาเพิ่มความโหดนั่นแหละ เพิ่มความโหดอย่างเดียวเลย ไม่ได้ทำอะไร และในตอนนี้แล้วก็เสร็จ quest ไปอีก quest หนึ่งแล้ว เราเลเวล 1030 แล้ว และเงินผมก็จะ300,000แล้วเหมือนกันนะ และในตอนนี้ที่ผมฟาร์มอยู่ดีผมก็มีอาการ ping และผมก็คิดคอนเทนต์อะไรได้ นี่นี่นี่ถ้าใครไม่กดไลค์แกจะโดนต่อยแบบนี้เลยนะ โอเคนะ ไม่กดไลค์แกโดนต่อยแน่จำไว้จำไว้ นี่ต่อยแบบนี้เลยต่อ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 ยเลย นี่ทำใครไม่กดไลค์โดนแน่ และในตอนนี้ผมก็เสร็จไปอีก quest ซึ่งเลเวลของผมนั้น 1035 แล้ว และตังค์ผมก็ 325,000 ซึ่งนั่นเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆเลยนะ แต่สำหรับคนที่รวยๆบางคนมันก็น้อยนั่นแหละ แต่ผมคิดว่าเงินผมมันเยอะมากเลย และในตอนนี้ผมก็ทำ quest เสร็จอีกหนึ่ง quest มั้งนะ เสร็จหรือเปล่า ไม่รู้สิ นี่ทำ quest เสร็จแล้วเลเวล 1038 มีตัง 361,038 บาท เอ้ยไม่ใช่เบลีสิ แล้วเราก็ใกล้เลเวล 1,050 แล้วนะ ซึ่งเราฟาร์มต่อไปนั่นแหละดีแล้ว ถ้าเรามีอย่างอื่นมาขัดใจ มันจะทำให้เราเสียเวลาในการฟาร์มนะ แล้วพอเราฟาร์มเสร็จ เราก็ต้องไปลงดันกันต่อ แล้วตอนลงดันนี่ลงดันกันรัวๆเลยอ้าวผม ping อยู่แล้วเหรอเนี่ย โอเคหายแล้ว ผมเบื่อกับความ ping เต็มที่แล้วซึ่งผมก็ได้ย้ายมาอีกเซิร์ฟแล้วก็ปรับกราฟิกนู่นนี่นั่นเพื่อไม่ให้มัน lag แล้วนะ แล้วก็มาฟาร์มกันต่อเลย นี่นะครับ เพื่อนผมก็เข้าเกมมาไวมากเลย ไม่รู้เข้าตอนไหนนะผมเคยยิงเพื่อน ไม่รู้เพื่อนผมตายหรือเปล่า ไม่ตายหรอกมั้งพระตื่นเลย แต่เดี๋ยวนะ นี่มันใครกันแล้วเนี่ย ดาบคู่โอเด้งมันก๊อตเหรอ ไล่ฆ่าเพื่อนผมด้วยผมไม่ยอมหรอกนะใช้ผล portal เลยนะเนี่ย ผลประตู ใช้ได้นี่หวะไอ้หมอนี่เดี๋ยวเจอรหัสหลักฉันตบไปขี้แตกตายไปไงล่ะ เอ้าหนีทำไมล่ะแกกลัวคนกากเหรอฮะ แน่จริงก็เข้ามาดิไอ้กากแต่ผลประตูหน้าโง่เอ้ย มาดิ เอาหายเฉย เอาหาย โอ้โหโอ้โหเป็นการสู้ที่ดูเดือดมากเลยนะครับ ตอนนี้ อือหือถ้าผมว่าถ้ามันตายมันน่าจะด่ายับเลยไอ้ toxic เอ้ย มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวสู้มาดิแกคงกลัวคนกากใช่ไหมล่ะ ฉันรู้นะ โอ้ย โอ้ยตายห่าเลยอะไรวะเนี่ย ขนาดเลือดผม 5,180ยังเอา skill ไอ้นี่ไม่ลง ผมโดนมัน one shot ตาย ผมไม่ยอมหรอกนะ ผมจะต้องช่วยเพื่อนผม เผากุลวีสีแกก็มาดิอาแกเจอคนกากก็โอ้ตายอีกแล้ว โอ้ แกคิดว่าถ้าฉันตายแล้วฉันจะยอมแล้วฉันไม่มีวันยอมหรอก ฉันจะไล่ฆ่าแกถึงเบื้องนรก และให้แกตายแบบอนาถไปซะไอ้คนประตูหน้าโง่ แน่จริงแกอย่าหนีเซ่กลัวคนกากใช่ไหมล่ะดูออกนะ โอ้ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย คนเราก็เป็นได้ไม่ เป็นไงเพื่อนข้ามันคงดีใจใช่ไหมล่ะ ได้ค่าหัวเยอะเลย เดี๋ยว เรามาดูมัน toxic กันดีกว่านะว่ามันจะตอแหลแค่ไหน เอ้ยขอโทษนะครับเผลอด่าแรงไปหน่อยพอดีไอ้นี่มันโง่นะ มันบอกว่าอะไรนะดูก่อนนะ 30M bounty running โอ้ย มันด่าเพื่อนผมหนีอะผมด่า easy กลับเลยมาดิมาดิกระจอก มันด่าผมว่าผมโดน one shot มันอะ แล้วผมก็บอกว่าไม่ใช่ แล้วมันก็หัวเราะใส่ผม ผมเลยบอกว่าผมแค่เวล 1,039เพราะแต่ ID หลักผมมัน 30M อะไรอ่ะ แกด่าฉันว่าอะไร ฉันไม่เข้าใจภาษาบ้านแกนะไอหลังเอ้ย แกจะด่าฉันมาไงฉันก็ไม่เข้าใจอ่ะ easy reason คืออะไรนะ ไอหลังไอ้ขี้ขลาดที่หมายเลยมาสู้กันเด็ ไปร้องไห้ในแม่มึงไอเด็กน้อย อะไรอ่ะโหแรงเกินไปเปล่า ไอหลังด่ากระจอกแม่งนะมาดิ สู้ตัวตัวกูปะล่ะ อะไรกัน แกแอบเปิดผล portal ใส่ฉันอย่างนั้นเหรอ ไอหลังนี่มันยอมไม่ เอ้ยมันไม่ยอมนี่หวะมันไม่ยอมก็ต้องเจอคนกากซะหน่อยแล้ว เดี๋ยวฉันจะเอาส้นตีนแปะไปที่ไข่แกเลย และแกก็จะกลายเป็นหมัน โอ้โอ้โอ้ยเกือบตายแล้วครับเนี่ย โอ้ยเลือดละ200โอ้ เกือบตายอ่ะเอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะไม่ผมจะเลือดละ200ผมก็ไม่ยอมหรอกนะผมจะต้อง กอบกู้เอกราชหรือเปล่านะพูดถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจผมโง่นั่นแหละ และในที่สุดไอ้หลังนั่นมันก็โดนเพื่อนผมบีบคอตายในที่สุด โอ้ยสู้ลำบากชิบหายเลยแล้วก็พากยากเลยอย่าลืมกดไลค์เพื่อให้ผมนะ มาดูกันว่าไอ้หลังนั่นมันจะยอมอ้าวออกเกมเฉยเลยอะไรวะไอ้ป๊อตเอ้ย ไม่สนใจหรอกนะผมไม่สนใจเรื่องแค่นี้หรอกมันแค่จริงจังเลโก้ นั่นแหละผมกลับมาฟาร์มกันต่อดีกว่า ผมขอโทษที่พูดอะไรแรงๆไปแล้วนะ I'm sorry I'm sorry ก็ถ้าใครสงสัยว่าผมยืนนิ่งทำไม ผมกินข้าวเมื่อกี้ ไม่มีอะไรหรอกนะเมื่อกี้ผมแค่กินข้าวเฉยๆเพื่อนผมบอกว่าให้ฟาร์มรอไปเลยเพราะว่าเขายังกินข้าวไม่เสร็จผมก็จัดให้ผมได้ฟาร์มในสิ่งที่ผมฟาร์มได้ พยายามฟาร์มให้ได้มากที่สุดแล้วนะ และผมก็กินข้าวต่ออย่างสบายใจนะ แต่เพื่อนของเพื่อนผมเข้าใจใช่ไหมเพื่อนของเพื่อนผมนั้นได้เข้าเกมมาแล้วช่วยผมฟาร์มเป็น พระตื่นเหมือนกันนะเป็นเห็นไหมน่ะ ที่ถือดาบสองดาบอยู่นั่นแหละใช่คนนั่นแหละที่คุณเห็นไม่ต้องสงสัยหรอกนะ โอ้แล้วในที่สุดผมก็ทำ quest เสร็จทั้งหมดสักที เวล 1050 แล้วถ้าใครไม่อยากดูฉากนี้ก็พยายามดูไปนั่นแหละผมอุตส่าห์พากย์ให้ทุกคนดูเลยนะนี่อาจจะเป็นคลิป Blox Fruits ที่นานที่สุดก็ได้ โอเคเดี๋ยวผมขอทำการไปสุ่มผลผมจะสุ่มผลทั้งหมดแล้วก็เอามาลงดันแล้วนะแล้วเรามาดูกันว่าผมจะได้ผลอะไร และผมผลที่ผมสุ่มได้ก็คือ ผลไฟนะแล้วผมก็เจอผลกังหัน drop เอาไว้แล้วก็มีหญิงสุดสวยคนหนึ่งพยายามจะให้ผลไฟผม ผมก็เลยตอบตกลงไปเพราะว่านี่คือโอกาสดี และ นี่เขาบ้านเขา ping แล้วมั้งเขาตอบช้ามากเลยแต่ผมไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ ผมขอโทษ โอเคแล้วผมก็ได้ผลไฟมา2ผลซึ่ง ผมจะฝากไว้ให้เพื่อนคนที่เก่งที่สุดนะเพราะถ้าผมตายเนี่ยเดี๋ยวผลมันจะหายหมดเลยแล้วเราก็ไปลงดันกันดีกว่านะโอเคตอนนี้ผมได้ save ไว้ที่ลงดันแล้วแล้วผมก็ เรียกเพื่อนมาให้ครบนะแล้วก็ไปใส่รหัสกันพร้อมลงดันแน่นอน100 เปอร์ แล้วผมก็แดงน้ำเงินเขียวน้ำเงินไปเลยโอเคผมเซียนนะผมใส่แค่แป๊บเดียวก็เสร็จงั้นเราก็เข้าไปกันเลยเตรียมตัวลงดันแล้วสินะแล้วผมก็โดกล่องให้หมดเลยผมไม่ให้กล่องใครหรอกนี่มันกล่องผม <laughs> ฮ่าไอ้เพื่อนโง่อดได้ไปเลย ขอโทษนะ เมื่อกี้ฉันพูดแรงไปหน่อยนะ โอเคแล้วเราก็เตรียมตัวลงดันกันได้เลยลงดันนี่เป็นลงดัน dark ใช่ไหมไม่รู้สิ อ๋อลงดันนี่เป็นลงดัน dark ชิวๆเลยครับลงดัน dark ที่ผมอยู่ได้แน่นอน ลงดันก็ได้ผ่านไปสักประมาณ2 นาทีนะแล้วผมก็พยายามช่วยเพื่อนแต่ ผมมันเลือดน้อยเกินไปนะผมขอโทษนะผมขอโทษสำหรับทุกคนเลยที่ผมช่วยอะไรไม่ได้โปรดดูคลิปนี้ด้วยนั่นแหละผมจะยืนดูแล้วกันรอเลือดผมเยอะก่อนนะผมค่อยไปช่วยตอนท้ายลงดันนะและผมก็ไม่ได้ช่วยเพื่อนตามที่ผมบอกไว้ แต่เพื่อนคงไม่ด่าผมหรอกเพราะว่าผมยังอ่อนหัดอยู่เลย เพื่อนผมค่อยด่าผมตอนที่ผมโดนตันแล้วกันนะสงสารผมด้วยละนั่นแหละแล้วเราก็มาลงดันต่อเลยโอเคคราวนี้ก็ไปลงดันได้เหมือนกันนะแล้วก็ลงมาสักพักแล้วนะ ตอนนี้ถึงเกาะที่3แล้วนะ นั่นแหละผมให้เพื่อนแบกเพราะที่ผมเก่งเกินไปนะเพื่อนเป็นทาสของผมผมก็จะ ยืนรอบนเกาะนี้แล้วกันนะ โอ้ยโทษทีนะครับน้ำลายไหล ขอโทษขออภัย แล้วทำไมตัวผมมันไม่ขึ้นไปสักทีเนี่ย มันขึ้นไปดิโอ้ น่ารำคาญว่ะเพื่อนเรามาช่วยแล้ว โอเคตอนนี้ผมช่วยอะไรเพื่อนไม่ค่อยได้แล้วนะผมก็จะยืนนิ่งแล้วก็ไม่ยืนนิ่งดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนต่อยผมตาย ผมก็จะมาช่วยตีมอนตัวเล็กๆน้อยๆนี่นะแต่ ผมตีไม่ค่อยเข้าหรอกเพราะว่ามอนมันอึดนะ อย่าด่าผมเลยโอเค แล้วลงดันรอบที่2ก็จบไปต่อไปเป็นลงดันแมกมาแล้วเราก็จะได้ skill X ตื่นกันแล้วแล้วเรามาดูกันว่า skill ต่อไปมันจะอลังการแค่ไหนมาเริ่มลงดันต่อกันเลย โอเคในตอนนี้ลงดันแมกมาก็ได้เริ่มขึ้นแล้วเรามาดูกันว่ามันจะชิบหายแค่ไหนนะเพราะว่าลงดันแมกมาเนี่ยมันเถื่อนสุดๆไปเลย แล้วก็พยายามช่วยมอนเท่าที่จะ ช่วยตีมอนเท่าที่จะทำได้นะ โอเคตอนนี้ผมคุยกับเพื่อนก่อนนะว่าให้ทำอะไรบ้างแต่ละคนมีหน้าที่ทำอะไรและตอนนี้ก็กำลังไปได้สวยเลยกูจอบ และตอนนี้เราก็ลงดันมาถึงเกาะที่3กันแล้วนะไม่แน่ใจเกาะที่3หรือเปล่าแต่ตอนนี้พลังงานผมจะหมดนะเลยผมช่วยไม่ได้เยอะนะอย่าด่าผมเลยคนดูแต่ผมก็บอกงี้ไปหลายรอบแล้วคนดูน่าจะไม่ด่าหรอกมั้งอย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะผมจะเตือนตลอดเวลานะเพราะว่าคุณดูกันเป็นร้อยร้อยคนไลค์นี่หลัก10เองบางทีก็9บางทีก็10บางทีก็20แต่20นี่ก็พอได้ผมรับได้นะแต่อย่าให้ต่ำกว่า10แล้วกันเพราะว่าผมอุตส่าห์ตั้งใจทำคลิปนะให้กำลังใจผมบ้างเถอะเอาหน่าอย่าเสียใจไปเลย ผมขออนุญาตไม่ไปเกาะบอสแล้วกันนะเพราะว่าถ้าผมไปเนี่ยตัวผมได้ละลายไปกับ skill บอสแน่และผมก็ไม่อยากเห็น spoil สักเท่าไหร่นะถ้าผมเห็น spoil เนี่ยผมจะฆ่าบอสตัวนั้นทิ้งด้วยมือของผมเอง เมื่อกี้ไม่มีอะไรหรอกนะ ความจริงมันเป็นแอปถ่ายคลิปของผมน่ะมันไม่ได้มีอะไรพิเศษไปหรอกนะแค่จ้องหน้าของผมแล้วก็หลงรักผมเรื่องนั้นก็จะถูกลืมไป เพราะว่าหน้าผมนั้นหล่อมากและทำไมผมสงสัยว่าทำไมตัว เวลาผมยืนตัวผมจะสั่นๆไปมาหรือว่าผมกลัว เอ๊ะทำไมล่ะทำไมตัวผมกลัวล่ะมั้งนะผมแต่งเรื่องขึ้นมาเองโคตรปัญญาอ่อนเลย แล้วก็ซูมตูดตัวเองโอ้โหหน้าตบชิบหายเลย โอเคในที่สุดเราก็ลงดันเสร็จแล้วแล้วก็โผล่มาที่ไหนก็ไม่รู้นะที่เราเจอกันประจำ โอเค โอ้เราได้ skill X มาแล้วเดี๋ยวมาลองกับมอนกันดีกว่าเอ้ยเราจะลองอากาศก่อนดีไหมเราลองกับมอนโอ้ พุ่งเข้าไปบีบคอโอ้โห damage แรงมาก damage 1,600โอ้แรงมากเลย โอ้น้ำลายไหลโอ้ขออภัยครับ skill X นี่มันก็3,000 fragment ผมต้องได้ skill X 3,000 fragment มาแบบไร้ประโยชน์อย่างนี้อ้าว ซุ่มเข้าไปก็ไม่ได้โอ้อะไรวะ คนลงดันรอเดี๋ยวผมก็บีบคอตายให้หมดเลยมันไส้ โอเคผมมาอีกทีตอนนี้ผมลงดันผลมืดอยู่นะครับ อะไรวะคิดคำพูดไม่ออกตอนนี้อยู่เกาะที่3แล้วแล้วก็เดี๋ยวไม่รู้จะลงดันอีกกี่ตานะแต่ลงดันมืดไปชิวๆก่อนแล้วกัน แล้วเราก็เดินทางมาถึงเกาะสุดท้ายแล้วล่ะนะโอ้โห มาดูกันว่าบอสเราจะเถื่อนแค่ไหนผมไม่เคยสู้กับบอสเลยจริงๆนะผมอยากรู้มากว่า <coughs> น้ำลายไหลขออภัย <coughs> ผมอยากรู้เหมือนกันว่าบอสมันจะเก่งแค่ไหนแค่มอนก็จะฆ่าผมตายหาอยู่แล้วบอสมันจะไปเหลืออะไรวะ แต่ผมมี skill ตื่นเพิ่มมาอีกหนึ่ง skill ยังไงก็ฆ่าบอสได้แต่ตอนนี้ผมจัดการลูกกระจอกมันก่อนละกันมันไส้ชอบมากวนตลอด โอเคในตอนนี้เราก็ลงดันผลมืดเสร็จแล้วล่ะนะเราก็ไปต่อเลยแบบไม่รอใครเราจะลงดันกันแบบเร่งรีบนะครับเร่งรีบมากันต่อเลยมาตรวจดูคลิปแป๊บเพิ่งลงไปชั่วโมงที่แล้วโอเคไม่มีอะไรหรอกเรามาเล่นเกมกันต่อ คุณคง สงสัยใช่ไหมว่า ทำไมผมดูคลิปที่แล้วแล้วที่มันผ่านมา5วันแล้วคลิปมันผ่านมา5วันแต่ทำไม มันเพิ่งขึ้นชั่วโมงที่แล้วเพราะว่า นี่มันคลิปถ่ายมา5วันที่แล้วนะแล้วผมเพิ่งมาอัดเพราะว่าผมไม่ได้มีเวลาแล้วผมอัดวันนี้ลงวันนี้เลยถ้าสำหรับใครดูวันนี้ก็นั่นแหละใครดูมาถึงฉากนี้ก็ รู้ความจริงไปขอโทษนะที่ผมขี้เกียจ แล้วเราก็ตัดมาอีกฉาก ภาคไม่ทันเลยไม่ทันตั้งตัวขอโทษนะ เราตัดมาอีกฉากหนึ่งผมก็ไม่รู้ฉากไหนเหมือนกันแล้วทำไมผมบักท่านี้เนี่ยโอ้ย ท่าบักนี่มันเท่ซะจริงๆแล้วพวกเราก็ลงดันเสร็จไปอีกหนึ่งตาแต่เพื่อนผมบอกว่า ไปตีบอสสโมเกอร์ก่อน ก็จัดให้เลยเดี๋ยวผมไปตีแบบเร่งรีบแล้วก็กลับมาลงดันกันต่อนะ แล้วเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ skill C ผลแมกมาตื่นหรือไม่แต่ขอตีบอสสโมเกอร์ก่อน โอเคอ้าวผม อะไรอะเมื่อกี้ผมโดนบังหน้าจอแล้วเนี่ย เกือบตายไปแล้วไง แต่เบื้องหลังมันก็ผมตายไปรอบนึงนะแต่ผมตัดทิ้งผมกลัวขายหน้าแต่ผมก็ เล่าเบื้องหลังให้ทุกคนดูไปแล้ว โอเค ผมอยากได้ skill ใหม่ใช่จริงๆนะผมเอ้ยอะไรอะ โอ้น้ำลายไหลอะเอาตายห่าอ้าวไอ้นี่ใครเนี่ยมาเปิดผมเดี๋ยวโดนส้นตีนไปที่หน้าจำไว้อยู่ไหนอยู่ไหน แกกล้าฆ่าฉันเหรอฉันกำลังถ่ายคลิปแบบมันๆเลย จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน โหแหลกแหลกแหลก วายโดนเพื่อนฉันฆ่าไปเด็กโอเคเพื่อนเรามาลงดันต่อ และตอนนี้ผมกับเพื่อนก็ได้ลงดัน Dark มารอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ถึงเกาะสี่แล้วขออภัยเพราะว่าผมตัดมาเยอะเกินไปหน่อย แต่ก็ถ้าผมไม่ตัดก็คลิปอาจจะนานมากๆเลยแหละ ตอนนี้ก็นานพอแล้ว 16 นาทีแล้วเนี่ย เปิดดูแท็บข้างล่างได้เลยนะ เวลาดูคลิปอ่ะ นั่นแหละ 16 นาทีแล้ว และตอนนี้เราก็อยู่เกาะสุดท้ายซึ่งกำลังกระทืบบอสกันแบบเมามัน ซึ่งบอสมันก็อึดอยู่นั่นแหละ ผมตีไม่ค่อยเข้าหรอก โอ้ย energy จะหมด ผมมายืนรออยู่ข้างนอกดีกว่า ผมไม่อยากตายสักเท่าไหร่หรอกนะ โอเค เราก็ลงดันกันเสร็จแล้วแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าลงดันนี้แต่ได้ลงดันแมกมาหรือว่าลงดันผลได้กันนะ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดดู fragment แล้วเวลาผมพากย์ในตัวละครผมก็ไม่ยอมดู fragment สักที ซึ่งผมก็พากย์ไม่ได้นะว่า ลงดันต่อไปมันจะลงดันอะไรกัน โอเคในลงดันนี้เราก็ได้เป็นลงดันแมกมานะก็นั่นแหละเราก็ต้องยืนรอเพราะเราช่วยอะไรไม่ค่อยได้หรอกนะ เฮ้ยมันช่างน่าสงสารจริงๆนะ คนที่ช่วยไม่ได้นะ ก็ช่วยไม่ได้อยู่ดี ฝึกฝนร่างกายเท่าไหร่ก็ช่วยไม่ได้ ก็ได้แค่ยืนดูแหละ โอ้ขอโทษนะเพื่อนที่เรากากเกินไปนะ โอเคในที่สุดเราก็ได้ skill C ผลแมกมาตื่นมาสักที 4,000 fragment น้ำลายไหล โอ้โหขออภัย นี่หมัดยักษ์ของผลแมกมาโอ้ย skill ตื่นนี่มัน น้ำลายไหลแล้ว โอเค จบคลิปแล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ แล้วก็ถ้าใครไม่กดไลค์นะก็โดนฆ่าแน่นอน เพราะว่าคนดูก็เยอะไลค์ก็น้อยเอ้ยไม่ชอบกดไลค์กันด้วยนะ ใครไม่กดตายซะ